สวัสดีค่ะทุกคนพบกับรุ่งทิพย์ชาแนลนะคะ วันนี้รุ่งทิพย์ มาหาอยู่หากินเด้อพี่น้องเด้อ หาขุดปูค่ะเนาะเออหาปูแล้วก็หาหอยนะคะเนาะ หาอยู่หากินนะคะ ตามวิถีชีวิต คนอีสานไทยบ้านของเฮานะคะเนาะเออขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆถ้า จากการุณาก็ กดให้กำลังใจรุ่งทิพย์แน่เด้อค่ะ กดไลค์กด subscribe ให้กำลังใจแน่เด้อพี่น้องนะคะ วิถีชีวิตบ้านๆของเฮานะคะเนาะเออ อ่าชนบท บ้านโคกองของเฮานะคะเออรุ่งทิพย์กะ หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวแล้วนะคะ หลังจากอ่าเพราะว่าเฮาเป็นเกษตรกรชาวนาเนาะค่ะเนาะอ่าหลังจากทำนาเสร็จแล้วนะคะ รุ่งทิพย์ก็ มาหาอยู่หากินละพี่น้องนะคะอ่าข้าวที่เกี่ยวแล้วนะคะ เขาก็จะอัดฟางข้าวไว้เด้อเอาไว้ทำประโยชน์หลายอย่างนะคะ ฟางเนาะอืม กะ ขอบคุณพี่น้องปองป้ายทุกคนที่คอยส่งกำลังแรงใจให้บ้านหลังน้อยๆของลุงทิพย์นะคะ อ่าลมก็เย็นๆนะคะลุงทิพย์กะมาหาอยู่หากินนะคะเนาะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ ให้การ อ่ารับชมนะคะวันนี้ลุงทิพย์ก็สิให้เบิ่งว่าลุงทิพย์ ได้หยังแน่นะคะ อันนี้ก็คือลุงทิพย์ได้หอยแล้วนะคะเออ หอยหอยเขาไงนะคะเออหอยเขาไงเนาะลุงทิพย์ลุงทิพย์ได้หอยเขาไงมาจากใส ไปดูกันนะคะอืม อ่า กะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้ออันนี้ก็คือ ริมห้วย ริมห้วย บ้านกองของเฮานะคะ ลุงทิพย์ก็หา หา หอย ในนานะคะกะริมห้วยนำเนาะเออ กะสิให้เบิ่งนะคะปื๊ดพุ่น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 งัวละค่ะละงัวงามคักละ พุ่นย่างเป็นแถวเป็นแถวอยู่นะคะเนาะเออ นี่คือวิถีชีวิต บ้านๆเฮานะคะเนาะ ลุงทิพย์ก็หาอยู่หากินนะคะ ป๊าดย่างเป็นแถวงามบ่พี่น้อง เนาะพุ่นละ สิซูมให้เบิ่งไกลๆเด้อ งามงามเลยงัวมีแต่โตงามเลยค่ะเนาะพุ่นเห็นบ่ ย่างอยู่น่ะเนาะเออนะคะ บุญชูวัวงามนะคะงัวเพิ่นงามอีหลีได้พี่น้อง นะคะ เบิ่งติล่ะนะคะเนาะอืม นี่คือเอ่อนี่คือ ชีวิตบ้านๆเฮานะคะ นี่รุ่งทิพย์ก็สิให้เบิ่งเอ่อว่า รุ่งทิพย์หากิน หากินริมห้วยนี่ล่ะนะคะเนาะเออ วิธีการหาอยู่หากินของเฮานะคะ อ่าไม่ว่าจะเป็น ปลา เป็นหอยนะคะเนาะเออปลาก็มีหลายอยู่จ้ะเนาะค่ะเนาะเออปลาซิวก็มีปลาช่อนนะคะ หอยจุ๊บหอยกาบนะคะ มีเบิดเนาะอยู่ในนี่แหละนะคะ พี่น้องหาอยู่หากินเนาะอ่า ถ้าเฮาขยันนะคะเออค่ะเฮาขยันพอได้อยู่ได้กินนะคะ พี่น้องจ๋าพอได้อยู่ได้กินนะคะเออ ปลากระบอนอยู่ดอกจ้าพี่น้องจ๋าอันนี้ห้วยเนาะ เอ่อ รุ่งทิพย์ก็ขอบคุณขอบคุณเด้อจ้าเด้อหลังจากรุ่งทิพย์ได้หอย ได้หอยแล้วนะคะ ได้หอยจุ๊บแล้วนะคะรุ่งทิพย์ก็จะ หา ปูสักหน่อยนะคะเพราะว่า จะกลับแล้วก็จะ หาปูสักหน่อยนะคะเพราะว่าเออนะไหนๆก็มาแล้ว จังใดก็มาแล้วเนาะค่ะเนาะเออ ก็หาอยู่หากินไปนะคะเพราะว่า เวลาถามว่า เฮาเฮาเฮาว่าง เฮาว่างบ่กะเฮาบ่สามารถ fix ได้ว่าโตเฮาสิว่างตอนใดนะคะพี่น้องค่ะบาดนี้ที่นี่ก็คือว่า เฮาว่างตอนใดเฮาก็เลยหาตอนนั้นเห็นบ่ค่ะ ฟางนะคะเพิ่นอัดฟางไว้นะคะเนาะเออทำประโยชน์ได้หลายอย่างนะคะฟางเนาะเอออย่างเช่นทำโคกหนองนาเราก็จะไปห่มดินนะคะเอาฟางไปห่มดินเนาะแต่ถ้าเรา เอาไปให้เป็น อาหาร อ่าของ วัวของกระบือนะคะเนาะเออนั่นแหละนะคะเนาะเออที่นี่ รุ่งทิพย์ก็เลยว่าเออ จะกลับแล้วก็หาปูตื่มกันสักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะตืม ตืมก็ว่าถ้ามาตืมภาษาบ้านเฮาก็คือหาเพิ่มมาจักหน่อยพอได้กินได้อยากนะคะเนาะเออหาเพิ่มมาจักหน่อยได้ต้องกับ อ่ากระบือนะคะเนาะเออวิถีชีวิตบ้านเฮานี่ อ่า ธรรมชาติอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะธรรมชาติมากๆเลยเด้เนาะเออนี่นะคะ นี่เด้อสิให้เบิ่ง นี่ไงนะคะเดี๋ยวรุ่งทิพย์จะขออนุญาตหาปูกันเด้อค่ะขอบคุณค่ะที่รับชม